ต้องระมัดระวังกิริยามารยาท
ไม่ เมื่อไหร่ศัตรูจะมาเนี่ย รอนานแล้ว
น่ารักเรา ทำบุญด้วยกัน
ไปเร็ว ไปเร็ว
พูดคุยกันก่อน
เร็ว
เหมือนที่เราเคยทำ
บายบายบาย
น่ารักมากที่สุด
ยิงตูม อืม
แม่คงอยู่แบบนี้
โอ้ย อ่าเฮ้ย ยิงตุ้มตุ้มตุ้มยิงมันตุ้มตุ้มปัง ปัง ปัง แอ ยิงจรวด ตูมอายรถคว่ำปัง อ่า ปัง อ้อย ปังปัง แอ ตุ่ม อ่า อืม เราชนะแล้ว เค